สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง
ปิกู Channel
ปิกู Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสติกเกอร์อีกแล้วที่เป็นที่เป็นแบบ
ก็ ใหญ่มากรูปร่างแบบแบบนี้ค่ะ
ที่มันใหญ่เป็นแบบนี้เนาะนี่ ที่มันน่ารักแล้วก็ไม่แพงนะคะ มา
หนึ่งบาทละ
เอ้ยเบอร์ <laughs> ถ้าหนึ่งบาทเขาไม่ให้หรอมั้งอ่ะมาเริ่มจากแรกเลยนะคะ
<laughs>
เป็นอันนี้นะคะ เป็นเป็นสีชมพูอันนี้เป็นน้องหมีนะ สามารถไปซื้อกันได้นะคะที่ Shopee นะคะ
Shopee Lazada
Shopee Lazada แล้วก็อันนี้เป็นเซตกันนะคะ อันนี้เขาเขาเรียกว่าเป็นเซตกันเลยนะ จะบอกให้ นี่เป็นเซตกันเลย เป็นแต่ละสี มีสีชมพูสีม่วงอะไรแบบเนี้ย เนี่ยดูสิ ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือบางทีเราอาจจะมีสีซ้ำเนาะ เนาะ ต่อไปนะคะ เป็นอันนี้ อันนี้เราไม่เคยแกะมาใช้เลยนะ แต่เขาบอกว่าลายมันน่ารักช่างน่ารักมากเลยนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ
จะน่ารักขนาดนั้นเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ให้โบนัสนะคะ เป็นคนรีวิว
รีวิวทั้ง
มา
จะรีวิวไหวไหมนี่
อ่ะรีวิววันนี้เลย นี่ค่ะ
ก่อนจะจบอาจจะดึกแล้วมั้ง
ทั้งหมดเลยนะคะ
ก่อนจะรีวิวจบอาจจะดึกแล้วมั้ง
อ่ะมา
อันนี้ก็จะเป็นแบบ
เกม
เกมนะคะ ก็มีหมี
ใช่
หนึ่งสองสามสี่นะคะ ก็ แล้วก็มีอยู่ในคอมพิวเตอร์ใช่
เป็นลายน่ารักน่ารัก ใช่
คอมพิวเตอร์ แล้วก็อะไรเนี่ย
เป็นเกม แล้วก็นั้นเป็นตู้เกมอ่ะ
ตู้เกม แล้วก็ตัว
ใช่
โทรศัพท์มีลายดอกไม้
ใช่ แล้วก็อันนี้
แล้วก็แบบนี้
เป็นเค้ก
เค้กมีมีหลายแบบมากเลยค่ะ
น่ารักมาก
แบบหัวใจ แบบเค้กธรรมดา แบบเค้กวันเกิดนี่
เค้กหลายแบบเลยนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นสีชมพูนะคะน่ารักมาก
มี มีกระ กระต่ายนะคะ แต่
อุ้ยมีหูฟังด้วย
นี่อันนี้ก็เป็นกระต่ายนะคะ แต่
ใช่
กระต่ายอยู่ในหมี
เราจะมีแบรนด์นี้นะคะ เราจะมีแบรนด์นี้เยอะมากเลยนะคะ ก็คือแบบมันลายน่ารักมาก คือเราชอบมากแบรนด์นี้ แบรนด์นี้คือแบบอยากให้คนอื่นเขาแบบผลิตให้มันแบบน่ารักน่ารักอะไรให้มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ คือเราชอบมาก เราจะไปอุดหนุนเลยแหละเพราะว่าเนี้ยมันมันติดติดแล้วดี
อันนี้
แล้วมันก็จะเป็นแบบเป็นเซตอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ อ่ะเริ่มเลย
อันนี้ก็จะเป็นแบบ อันนี้จะเป็นตัวใช่ไหม
ใช่เป็นตัวเกมอีกแล้ว
เอ้ย น่ารัก
แล้วก็น่ารักเป็นตัวการ์ตูนอะไรแบบนี้นะคะเป็นแบบคล้ายๆแบบคริสต์มาสอะไรแบบนี้นะคะ
เป็นตัวหมีค่ะ Christmas Day Jingle Bell Jingle Bell Jingle all the way นั่นมันเสียงสควิดเกม
Jingle Bell นี่นะคะ นี่ ก็เป็น teddy bear นะคะที่ที่ จุก่อนค่ะ
อะไร จุ
เอ้ยนี่นะคะ แล้วเราก็เป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็อันนี้
ว่ายน้ำอยู่นี่
แล้วก็อันนี้ สรุปเรามีซ้ำค่ะทุกคน ซ้ำ ซ้ำคือเราชอบแบบ อันที่เราจะเอาสองแผ่นเนี่ยมันน่ารักมากแล้วเราก็จะชอบใช้ แล้วพออีกอันนึงหมดเราก็ต้องไปซื้อใช่ไหมเราก็ต้องแบบเออสะสมไว้สองอันก่อน เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาซื้อนะคะ นี่อีกอันนึง อีกอันนึง รีวิว นี่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ แล้วก็แบบนี้
แบบนี้
แล้วก็แบบนี้นะคะ อันนี้เราชอบมากเลยมันน่ารัก
หนูก็ชอบ
แล้วก็อันนี้มีสองแผ่นเลย นี่นะคะ อ่ะ อันต่อไปเป็นเค้กวันเกิดวุ้งวิงวุ้งวิง
อันนี้จะเป็นเค้กแบบ
พาสเทล
พาสเทล rainbow นะคะแล้วบ้านนี้ก็จะเป็นเค้กหลายแบบเลย
อะไรแบบนี้ ใช
น่ารักมาก
่ เค้กวันเกิดเราสามารถออกแบบให้ให้พี่เขาทำได้นะคะ
อันนี้
ถ้าเราชอบ นี่แล้วก็อีกอันนึงเป็นพาสเทลพาสเทลนอนหลับแล้ว นี่นะคะ อีกอันหนึ่งซ้ำ
คอ
อุ้ย ซ้ำ เฮ้ย ซ้ำสี่แผ่นเลยทุกคน นี่ แล้วก็อันนี้ ซ้ำ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเซตเลยนะ นี่เป็นเซตกัน เป็นเซต เป็นเซตเซตกันเลยนะ เราซื้อมาทั้งเซตเลยนะ
และอีกอันนึง ซ้ำ
ไม่ได้ซ้ำ อันนี้มันเป็นเซต นี่มันเป็นเซตกัน
ซ้ำซ้ำสองอันนี้
อ้าว อ๋อทำไมอันนี้มันซ้ำอ่ะ เราซื้อแบบไม่ซ้ำไม่ใช่หรอ อ้าว
มันซ้ำอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ก็ถือว่าเราชอบนะ อ่ะ
อยากขอยังไง
โอเค มา ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์
กด
กดแชร์กด
แชร์
subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ช่อง
กุ้งกิ้งกิ้ง
picku Channel เท่านั้นนะคะ
ฮะ
ไปแล้วนะคะ
อืม
หนู
หนู
เป็น
เป็น
คน
คน
รี
ลี
วิว
วิว
ของ
ของ
น่ารัก เฮ้ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย